ไก่หลาลงรถนะครับพี่น้อง เอฟ ซีกันลังเขามา
ให้แล้วข้างหลัง เป็นหยังจะเป็นหยังยาย
ใจจ้ะ
ดีใจน้ำเนาะ
เออ
ดีใจจ้ะ
เออ
ว่าเมืองว่าตั้งแต่โดนตั้งแต่
เปิดหนัง
ดีใจเป็นหยังคือไห้
เออดีใจขึ้นไห้
ดีใจมันปลื้มใจเนาะจ้ะมันมีแนวปลื้มใจแล้วมันให้
ถ่ายรูปน้องลูกสาวหรอบ่
ทายแล้วจ้ะ
อย่าให้อย่าให้เม็ดเซาเซาอย่าให้เออ เออ
ดีใจเลย
ใจหลายจนน้ำตาไหลดีใจมาก
เพราะว่าเพราะว่าอัน
เบิ่งตลอดบ่
จ้าเมืองตลอด
เบิ่งเบิ่งนี่ให้
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาสมัครกับบอโจ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งบางมือให้นำบ่เบิ่งในคลิปเบิ่งแค่คลิปก็ให้
จ้าเมืองต้อง จ้า
ให้แล้ว
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยบอกครับที่
จ้าหมอลำวงไหนมากไกลๆบ่เคยไป วงนี้อยากมาอยากอยากจะมาจ้ะ
อยากเห็น
จ้า ปลื้มแฮง
เห็นแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
หิวเข่า
ปลื้มมากดีใจมาก
ดีใจ เมื่อ
สมเล่าหนุ่งเขาตาหาโมงแรง
มาทานนี่ถ้าคุณ
หือ
แต่สาม
บ่ายสองบน
ลูกเออลูกมันจะ
หนึ่งเขาตะบ่ายสองบน
ไห้ เช่าเช่าเช่าให้
เข้า เข้าให้
โอ้ย
กำลังซึ่งอยู่เจ้าก็ได้โอ้ย
เอามันก็ต้องนี่
เราอย่าพักเราอย่าพลาดโอกาสอันดีนี้นะพี่น้องได้เดินมาทางมากันแล้วก็ขอเชิญจ้ะตามแถวตามสายกองอำนวยการมาด้านนี้หมอลำยังไม่ทำการแสดงนะครับโอกาสนี้พี่น้องที่ได้เดินทางหลั่งไหลมาก็ขอเชื้อเชิญแสดงศรัทธาเลยเจ้าค่ะก่อนเราจะได้ชมคณะหมอลำวงใหญ่ สาวน้อย
เออ
เพชรบ้านแพงที่มีผลงานชื่อเสียงเรียงนามท่านได้รู้จักมักคุ้นกันหลายๆผลงานเพลงที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ
ดีใจแล้วดีใจแล้วได้พ่อแล้ว
ก็จะได้มาทำการสมโภช
ให้อีกแล้ว
ฉลององค์พระธาตุเจดีย์ศรีวิเชียรบุรีนะครับที่พี่น้องได้มาร่วมงานสักการะกันในโอกาสนี้นะครับพี่น้องที่เดินทางหลั่งไหลมาท่านที่เดินมาจากเหนือจากใต้จากต
อย่าหายอย่าหาย
จากเราก็ต้องขอโมทนายินดีต้อนรับขอเรียนเชิญสู่สถาน รานบุญกองอำนวยการวัดประชานิมิตของเราเลยเจ้าค่ะพี่น้องขอเชิญเลยนะขอเชิญเลยจ้ะทางคณะกรรมการรอรับ
อ่ะไปไป
รอรับแรงศรัทธา สายทานศรัทธาของคุณพ่อของคุณแม่
ก็อุ๋งอิงจากพักหนึ่งไปหาอยู่อนุสาวรีย์แล้วไปเห็น อุ๋งอิงมาก่อน
ครับ บ้า ครับครับครับนี่
น้ำตาที่ไหลน้ำเงือบอยู่เนาะ
แม่ครับ ไอ้ไอ้เนี่ย แม่หน่อยเชิญทางนี้หน่อย แม่แม่มาทางนี้หน่อยเร็ว เป็นไง
พ่อขนลุกมาในเสาเลยลูก
ไปดูก่อนนะ
ดีใจปะลูก อีเมลเราหักหลาย
หาอีหลาแบบผมมีเหตุผลความเลย
ถ่ายป่ะมาพิมพ์สิพิมพ์มาถ่ายป่ะพิมพ์พิมพ์ถ่ายให้แล้ว
ถ่ายไหมครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะ
โอเคครับ
ตัวจริงน่ารัก เนาะ พิมพ์ไม่ถ่ายแล้วพี่ไม่ถ่าย
มาแล้วถ่ายให้
แม่โอนถ่ายให้มา
กล้อง โอเคครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะโอ้ เนาะก็โดน
ครับ
ตัวจริงน่ารัก
อ่ากล้องนี้นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนชื่อ
เงินแสนสดๆเลยครับพี่น้องครับ
แม่จะรอดูผลงานหน้าเวทีไหมเนี่ย รอดูผลงานหน้าเวทีไหมครับ
ไป
ป้ามาจากกรุงเทพ
ไปอยู่พระประแดงไปบ่ทันมื้อนั้นน่ะ
อันนี้สดๆจากบ้านคำป้อมอำเภอบะยืนครับ อันนี้ตั้งใจ
ตั้งว่าไห้ ตลอด
ฮะ ให้ย้อนยังไปยังให้
เป็นหยัง ไปเป็นคนแบบตื้นตันอีหลี
ให้ ให้นี่ให้เดี๋ยวในยินเสียงอุ๋งอิ๋งสิบ่ปลื้ม
ตั้งแต่ออดิชั่นครั้งแรกเลยล่ะเอ้ย มักขนาด ยังมันนั่งไห้เขาอิงเห็นหยังก็อิงไปเห็นหยังไห้ขนาด
อุ๋งอิ๋งเห็นยัง
เลือดงอเจ้าของหกสิบเจ็ดแล้วแต่มันนั่งไห้เขาอุ๋งอิงขนาด
บางขอปันมาหลังหันน้ำตาไหลตลอด
ฟังเอาครับอันอันพวกไหนที่มันมีอคติหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้
ผู้ใดผู้ลีถ้าได้ไปแห่งเลือดตูน
เออ
อุ๋งอิง
ให้เขาสร้างอะไรแห่งเขาแต่ละตูนเป็นบ่
แม่น
นี่เราแล้วนะครับ ไม่เคยดูหมอลำ บ่มักบ่มักบ่ไปบ่มักมึงหมอลำแต่
หลาผู้เดียว
สมัครกับแม่หลัง หลังเวที
อีกแล้ว
แล้วก็
มันไปที่มาเป็นยังไงเนี่ย
ก็นั่นแหละมาสมัครแล้วมันก็เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาก็ดูมาตลอด
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
ก็อยู่บ้านเฉยๆเจ็ดสิบแล้วไม่ได้ทำอะไรนี่ถ้าไม่มาตรงนี้นะ ไม่มีโอกาสได้ดู
ใกล้ที่สุดแล้ว
ใช่
ไม่มีโอกาสได้ดูลูกสาว
เป็นวาสนาเนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่ดู
คุณยายร้องไห้
รักมากเลยเด็กคนนี้
ตาม
เขาเขาร้องไห้ไอ้ ไอ้ ยูทูบ ไอ้ที่ว่าร้องเพลงไม่ขึ้นมาร้องบนเวทีตอนนั้นเวอร์ยังอยู่ แล้วอุ๋งอิ๋งก็ร้องไห้เพราะว่าร้องไม่จบ พอลงไปพ่อโจก็กอดเราร้องไห้ตามเลย
พ่อโจกอดมันร้องดาวจรัสฟ้า อยากเป็นดาวจรัสฟ้านางร้องไม่ได้
เพราะว่านางนางนางยังยังยังไม่ได้เนื้อนางก็
น้องจะร้องด้วย
ขอบคุณนะที่เป็นยายไป
ไม่ไหวนะครับผม
ยายเป็นโรคไตแล้วลูกขึ้นมาได้กับพ่ออุ้งอิงนี่แหละ
ใจเย็นๆเด้อแม่ถ่ายรูปก่อนป้าถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปสวยเด้ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
อีกแล้วอีกแล้ว
ดีใจกันรอนานมากเลยพี่พี่เห็นแกแล้วช่วยชีวิต
น่ารักมากเลย
ยายพอละยาย ขอบคุณมากเลย ยาย ไป
ต่อแถว